สวัสดีค่ะ บ้านสวนหนึ่งนิรันดร์ค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมา ที่สวนอ้อยอีกแปลงหนึ่งนะคะ ป่าอ้อยอีกแปลงหนึ่งค่ะ อ้อยที่เราเห็นอยู่นี้อายุ ประมาณ5เดือนค่ะ5เดือนกว่าแล้ว วันนี้เราจะมาทำอะไร เดี๋ยวเราพามาดูกันค่ะ เห็นไหมคะนิรันดร์ค่ะ เราพามาเลือกพันธุ์อ้อยค่ะ คัดเลือกพันธุ์อ้อย เดี๋ยวเราจะไป เพาะชำอ้อยอีกนะคะ เพื่อที่จะไปขยายอีกแปลงหนึ่งที่เราเตรียมไว้ค่ะ ที่เราขุดหลุมเตรียมไว้นะคะ เห็นไหมคะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาดู พันธุ์อ้อยค่ะ อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี50ค่ะ นี่เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่เราปลูกไว้ แต่เรายังไม่ได้ลอกกาบค่ะ เห็นไหมคะ อ้อย5เดือนค่ะ เราจะทำการคัดเลือกคัดตาอ้อยนะคะ เห็นไหมคะ ช่อหมูหวาน ตัดออกมาแล้ว เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตาแบบไหนเอ่ยที่ใช้ได้ เห็นไหมคะ ดูใกล้ๆกันเลย เนี่ย
ตาจะยังไม่แก่นะครับ5 เดือน ตากำลังพอดี
เห็นไหมคะข้อ
นี่ยังคั้นน้ำไม่ได้นะครับคั้นได้อยู่แต่มันไม่หวาน นี่ข้อเพิ่งได้จะได้ประมาณ
ความหวานยังไม่ได้ค่ะ เห็นไหมคะ
6 ถึง 7 ข้อนะครับแต่ถ้าเราเอาไปทำพันธุ์จะเหมาะมากตอนนี้ เขาจะขึ้นทุกตาเลย เด็ดถ้าแก่อย่างนี้
เห็นไหมคะความสมบูรณ์ของตาอ้อย เห็นไหมคะ เนี่ยจะเป็นสีเขียวๆค่ะ เพราะว่า ข้อตาตรงนี้ยังไม่โดนแดดนะคะ ยังไม่เจอแดดเผา เพราะว่าเรายังไม่ได้ลอกกาบอ้อยออก เดี๋ยวเราเลือกพันธุ์เสร็จแล้วเราก็จะลอกกาบต่อค่ะ
เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน จะลกมาก
นะคะ จะมืดๆหน่อยนะคะ เพราะเราอยู่ในป่า <laughs> ยังไม่เจอแสงนะคะ ข้างนอก
ทำพันธุ์ก่อนนะครับ หลายพัน
คัดเลือกพันธุ์อ้อยค่ะ
อายุเท่ากันหมด
เราใช้พันธุ์อ้อยอายุ5เดือนค่ะ ดูความยาว ของข้อตานะคะ ของอ้อยนะคะ ยาวมาก แปลงนี้สมบูรณ์ค่ะ เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ลอกกาบค่ะ เพราะเราทิ้งไว้เพื่อที่จะเป็น พันธุ์ค่ะ คัดเลือกพันธุ์นะคะ เดี๋ยวตอนเรา วิธีการ เพาะพันธุ์วิธีการดูแลเดี๋ยวเราก็จะทำคลิปให้ได้ติดตามกันอีกค่ะ เราก็จะไป ตัดออกเป็นข้อตาค่ะ เราจะใช้1หลุมต่อ1ข้อตาค่ะ ที่เราจะใช้นะคะ ถ้าเราเอาไปนี่ก็จะได้อยู่ประมาณ รอบนี้เราจะเพาะอยู่ประมาณ 200-300 ข้อตาค่ะ รอบนี้เราจะจัดหนักเลยนะคะ ใบอ้อยที่เราสางออกนี่เราจะเอาไปทำ ปุ๋ยต่อค่ะ จะเข้าเครื่องบดนะคะ เดี๋ยววันไหนเราจะทำปุ๋ยเราจะถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งค่ะ นะคะ รกหน่อยค่ะ สนใจพันธุ์อ้อยติดต่อเข้ามานะคะ บ้านสวนหนึ่งนิรันดร์ค่ะ อ้อยสุพรรณบุรี50ค่ะ อ้อยคั้นน้ำโดยเฉพาะเลย พาไปดูฝั่งโน้นนะ เราเห็นวัตถุดิบที่จะทำปุ๋ยหมักแล้วค่ะ เห็นไหมคะ มองไปไกลๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาตัดค่ะ มาตัดหญ้าที่อยู่ขอบสระขอบบ่อเห็นไหมคะ เขียวๆอยู่ไกลๆนู่นนะคะ จะเอามาเข้าเครื่องสับทำปุ๋ยค่ะ แต่วันนี้เราอยู่ที่ขั้นตอนการลอกกาบอ้อย สางใบอ้อยกับการคัดเลือกพันธุ์อ้อยค่ะวันนี้ เราจะใช้จำนวนเยอะเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถึงขั้นตอนการ เพาะกล้า การบ่ม การแช่น้ำหมักยังไง เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ